ใส่ทั้งเหยื่อกบทรายกบใหม่ กบโดดกบยางแห้วครับ วันนี้จะมาใส่เหยื่อของผมครับที่ผมทำเองนะ สองระบบ หนึ่งนิ้วก้อยนะครับนี่ นิ้วก้อยยังไงกว่าเลยนี่ ผมว่ามื้อนี้ต้องบ่พลาดครับเหยื่อผมทำเองนะ ต้องบ่พลาด โดน โดน เป็นไง คือของระบบครับ เล็กโต นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาออกไม้ช่วงบ่ายโมงครับ บ่ายนี่แหละ เมื่อวานนี้ไป ประมาณ4-5 ชั่วโมงครับ บ่ายโมง56ถึง6 โมงกว่าๆตอนนั้น แห้วครับเมื่อวาน ไปโคตรไกลครับ ใส่ทั้งเหยื่อกบทรายกบใหม่ กบโดดกบยางแห้วครับ ปลากัดที่เยาผายแต่เป็นยังเมื่อวานนี้ที่เรียกว่าจะตัดลงให้เบิ่งอยู่ครับแต่ว่าผมมันหลายแห่งข้าง <laughs> มันบ่ได้ปลานำ แต่ได้ช็อตกัดครับก็ปลาหลุด วันนี้จะมาใส่เหยื่อของผมครับที่ผมทำเองนะ สองระบบ หนึ่งนิ้วก้อยนะครับนี่ นิ้วก้อยยังไงกว่าเลยนี่ เพราะว่าปีที่แล้วผมเคยใส่อยู่ครับ นาเคยเบิ่งนาที่จำได้นะครับ สองระบบก็อีกเนี่ย ผมว่ามื้อนี้ต้องบ่พลาดครับเหยื่อผมทำเองนะ ต้องบ่พลาด เหยื่อเบาๆครับ ที่ได้20 กว่าเมตรนี่แหละครับ แต่ก่อนเคยใส่ คัน12 25ครับ สาย P3 ก็ได้20 เมตรอยู่ครับ ตอนนี้ลองดูครับคันอ่อนอยู่น่าจะส่งเหยื่อได้ดี สาย P3 เหมือนกันครับ มาลองดูครับเหมือนเขาสิแหวบ่ว่านี่แหวครับจะเป็นจังได ปลาขอบกันยังบ่ได้ครับ ไปลองดูครับ บ่ผ่านละ มานี่ขอบประมาณ 3-4 ขอบครับไม่ก็มีแต่ว่าบ่กัดครับ แม่นหมดนะ ตีกบยางบ่ค่อยกัดครับ ผมบอกเลยบ่ผ่านแท้เหยื่อตัวนี้ เห็นเล็กๆซัดแน่นอน มันจะโดดกับบ่โดดจะทรายกับบ่ทรายแต่ว่าก็เป็นทรายๆนั่นนะครับ แต่ผมตั้งเป็นสองระบบ เหยื่อนี่บ่ได้ทวงตะกัวนะครับบ่ได้ฝังลูกปืนนะ ทวงแค่หมากเบ็ดครับ เห็นบ่ บ่งามนะครับเพราะว่าเฮ็ดสีบ่งาม <laughs> แต่ว่า action บอกเลยโหดสุด อุ้ยใน30อยู่มั้งนี่ ลมมันส่งนำนะ ดังปั๊บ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  อันนี้ผมมารอบที่3ครับเพราะตอนนี้เคยได้ปลาอยู่ ไม้แถวนี้แหละ ลองมือดิเจอเหยื่อนี่เขาไปสิกัดจักโตบ่ ผมอยากผมใหญ่นะครับ ปลาคอกนี่ตีที่แหลม บ่กัดเหยื่อเห็นบ่ เพราะว่าไม้นี้ตีบ่ได้ครับแล้วก็ตึกบ่ได้มันโลกแห้ง น้ำเข้ามามันก็ยังบ่กัดอยู่ ย่ำเรื่อยๆครับ แต่ละไม้ผมย่ำโคตรนานละ ไม้เนี่ยก็มีของอยู่ครับกัดของผม เมื่อวานก็กัดอยู่ แต่ว่าหาที่10 นาทียังกัดเท่านึงครับกัดไล่ กัดระแวง อุ้ยเหี้ยอุ้ยมันตื่นวะ ขอบวะจ๊ะ แต่ว่ามันกัดตัวใหญ่เลยประมาณ 3-4 ขีดนี่แหละ กัดแล้วมันกระโดดเลย มีของดีๆ ของฟุ้งกันนะ มาดู มาดูไม่เดียวเลย ว่านตีจนเมื่อยครับ ไม่บ่ดูเห็นบ่ เฮ้ยบ่โดนเห็นบ่ตัวบ่ใหญ่ กัดใหญ่อยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ กัดคือเจ้าของตัวใหญ่ เจอสองระบบเข้าไปเป็นยังไง ตีกบยางจนเมื่อยเมื่อวาน เอาสงสัยย้าน โดน เป็นจั่งใด เจอสองระบบครับ <laughs> นี่แหละโต โดน จั่งใด เจอสองระบบครับ นี่แหละโต นี่ครับ ขอบกุ้งนี่ตามอยู่3 วันครับ นี่ เมื่อวานก็มาตีครับแต่ว่ากัดบ่โดนกัดไหลครับ จนค่ำนะ อาจจะพอกันครับตัวนี้ เจอสองระบบครับโดนเลย ไวครับ ปล่อยไปเลี้ยงลูกต่อไป ไป แต้มแรกปล่อยครับ
2,000 years later.
ดูครับผมว่ากล่องผมเรียบร้อยอีกแล้วนี่ เอาเสียบเข้าโทรศัพท์มันบ่เข้านะครับ จี๊ดแท้อย่านะ เรียบร้อยครับนี่ขึ้นศูนย์นาน โอ้ ได้คลิปได้ครับมื้อนี้ เอาลงได้ประมาณ3คลิปอยู่ครับมันเสียเลย จบนี่ครับเพิ่นในฟอร์แมต เห็นบ่เนาะ ฟอร์แมต ตรงนี้ถ้าบ่ฟอร์แมตมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เรียบร้อยเป็นอีกละ โอ้ สภาพ นี่ครับปลาที่ผมไปมื้อนี้นะผมได้2แต้มนะครับทั้งหมด ตีแบบลายหมาย ที่ปล่อยไปปลาขอไปตัวหนึ่งก็ไปตีประมาณหลายเติบอยู่ครับ ก็ไม้เดียวเลย ใส่กับพอดี เห็นบ่เนาะ นี่ครับนี่ เห็นบ่สองระบบผม นั่นแหละครับ คลิปมันหายนะครับ <laughs> ก็โอเคครับ นานาพ่อครับมื้อนี้ ตอนนี้บ่าย 2:36 เราตกปลาจักชั่วโมงวะ ชั่วโมงเดียวบ่ หรือ 2 ชั่วโมง ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าบ่มีพลาด ผมบอกแล้วบ่มีพลาด สองระบบนะครับ หนึ่งนิ้วก้อย หลายคนได้ก้อยด้วยนะครับ แต่ว่าตีไกลอยู่ สบายเลย คอฝูงนั่นที่ผมตาม 3 มื้อนั่นแหละ กัดยาก กัดไปกระตบไล่ สมัครสิบ่กัด เจอสองระบบเข้าไป โดน เป็นไงครับ ไม่พลาดแน่นอน วันนี้ก็พอครับ วันนี้เมื่อยละ ในช่วง 4 โมงเย็นผมจะไปต่อใหม่ครับ ไปหาคลิปใหม่นั่นแหละ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ